ทางเจ้าของเขาให้พิสูจน์ก่อนติดตั้งนะครับ ถ้าไม่ดีจริงจะไม่เสนอขายให้ลูกค้านะครับ มาลองให้สบายใจก่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Quick Smart Automotive หนึ่งในสาขาจากร้าน ดี พี Luxury Automotive นะครับของพิษณุโลก อีกหนึ่งในร้านสาขาของพี่ซันเราเองครับ ที่นี่มีอะไรครับ มีครบวงจรเลยนะ มันจะเป็นล้างรถ ขัดเคลือบสี ฟิล์มกรองแสง ฟิล์มกันรอย ก็แน่นอนครับว่าหลายๆท่านอาจจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยาง แต่ว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่นั้นครับ มีครบเลยครับ ท่านมาที่นี่งานตกแต่งงานปกป้องครบจบที่ Quick Smart Quick Smart Automotive เป็นร้านที่ท่านสามารถจับต้องได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนล้อแม็ก เปลี่ยนยางล้างรถ เคลือบแก้ว เคลือบเซรามิก ติดฟิล์มกรองแสง ติดฟิล์มกันรอย ราคาจับต้องได้ ร้านอยู่ตรงไหน อยู่ที่เยื้องๆบิ๊กซีนะครับ เปิดใหม่ เลยบิ๊กซีมาหน่อยหนึ่งสองร้อยเมตร อยู่ซ้ายมือนะครับ อยากจะเชิญชวนชาวพิษณุโลกเข้ามาสัมผัสบริการได้นะครับ บริการครบวงจรที่สุดจริงๆนะครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนอื่นเลยครับ ที่เดียวจบเลย สามารถแวะเข้ามาดูตัวอย่างงานได้นะครับ ว่าจะเป็นงานขัดเคลือบ งานเปลี่ยนล้อ แล้วก็งานฟิล์มกรองแสง งานฟิล์มกันรอย มาดูมาจับมายืดดูได้เลยครับ ทางเจ้าของเขาให้พิสูจน์ก่อนติดตั้งนะครับ ถ้าไม่ดีจริงจะไม่เสนอขายให้ลูกค้านะครับ มาลองให้สบายใจก่อนครับ ราคาจับต้องได้ คุณภาพแน่นอน ที่นี่ Quick Smart Automotive พิษณุโลก สวัสดีครับ